สวัสดีค่ะ เปิ้ลณัฐธิดานะคะ วันนี้เปิ้ลมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดูแลด้านกระดูก ลูกค้าท่านใดที่มีอาการปวดคอ ปวดเอว ปวดหลัง ปวดสะโพกร้าวลงขา กระดูกทับเส้นประสาท มือนิ้วเท้า ชา เราไปชมคลิปวิดีโอจากลูกค้าที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนไปแล้ว มีอาการดีขึ้นอย่างไร ไปรับชมด้วยกันเลยค่ะ
ชื่ออาภาค่ะ สังฆสุวรรณ
ค่ะ ค่ะ
อายุ 76 แล้ว ปวดเข่าปวดขา ขาบวม
อืม
ก็เดินแล้วก็ปวดค่ะ
พบผลิตภัณฑ์ดีบูนได้ยังไงคะ
ในโทรศัพท์ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยสั่งซื้อมา
ค่ะ ได้สั่งมาทาน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณพี่ได้ทานไปค่ะ ในกล่องแรกค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเบาตัว
ค่ะ
ดี รู้สึกว่าขาเขอมันเบาขึ้น
ค่ะ
ขาเคยบวมก็ไม่บวมอะไรแบบนั้นนะ
อ๋อบวมตรงไหนอะคะ
บวมตรงฝ่าเท้าอะค่ะ
อ๋อ บวมตรงฝ่าเท้าเลย
ฝ่าเท้าเลย
อ๋อ ค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือยุบ
ยุบค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ คุณป้าทานแล้วเป็นไงคะ มั่นใจไหมคะ
ก็มั่นใจค่ะว่ามันก็ไม่สะเทือนกับที่ป้าเป็นความดันน่ะ
อ๋อ คุณป้ามีโรคประจำตัวความดัน
ค่ะเป็นความดันค่ะ
จ้ะก็ไม่มีผลข้างเคียง
ไม่ค่ะ
ค่ะ
พี่วาสนาตายี่คำค่ะอายุ51ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณพี่มีอาการปวดตรงจุดไหนบ้างคะ
ก็มีขอโทษนะคะมีส้นเท้าแล้วก็เข่าอะค่ะแล้วก็ร้าวลงสะโพกแล้วก็ขึ้นแขนขึ้นมาทางซีกซ้ายนะคะแล้วก็ขึ้นหัวค่ะสั่งมาทานกล่องหนึ่งแล้วก็ทานไปแล้วมันดีแล้วก็ไม่แพ้ไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ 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 ปกติเป็นคนที่แพ้ง่ายไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นคนแพ้ง่ายค่ะอะไรก็ทานไม่ค่อยได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
พอมาทานดีบูนแล้วใจก็ไม่สั่นไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เบาขึ้นเยอะจากที่เดินไม่ค่อยได้อะไรอย่างงี้ค่ะมันก็จะเดินก็สะดวกขึ้นอุ้มหลานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยอยากจะอุ้มหลานเพราะว่าอุ้มแล้วมันก็ทรมานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ปวดใช่ไหมคะ
ใช่ปวดกลางคืนก็นอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเข่าไม่ปวดแล้วค่ะแต่ว่าดีขึ้นเยอะเบาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ชื่อเสงี่ยม
ค่ะคุณป้าเสงี่ยมจันทอง
จันทองจ้ะ
อายุเท่าไหร่คะ
60 60 66ค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณป้ามีอาการปวดตรงจุดไหนบ้างคะ
ปวดสะโพกแล้วร้าวลงขาโหปวดบางทีปวดมากทำอะไรไม่ถูกเลย <laughs> นอนก็ไม่หลับมันปวดกลางคืนกลางวันก็พออยู่ได้เดินขายของก็หาหมอ
<laughs> อืม ค่ะ
ไปโรงพยาบาลมั่งไปคลินิกมั่ง
ค่ะ
แบบนั้นนะ
แล้วดีขึ้นไหมคะ
มันก็ดีชั่วพักหนึ่งเราก็มันก็ปวดอีกเลยมาดูไอ้
จ้ะ
โทรศัพท์แล้วก็เลยสั่งยามากิน
อืม ค่ะ
รู้สึกว่าค่อยชั่วหน่อย
ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์นะคะดีบูน
จ้ะ ดีบูนค่ะ
ค่ะ
สั่งมาก็กินดีกินแล้วก็ ตื่นมาก็ตัวเบาๆแบบนั้นนะ
ค่ะ คุณป้าได้ลองทานไป1กล่องแรกนะคะ
อืม จ้ะ
เป็นยังไงบ้าง ลองทานไป1กล่องแรกแล้ว
ก็ดีขึ้นค่ะรู้สึกว่าค่อยชั่ว
ในหนึ่งกล่องแรกเลยนะคะ
จ้ะทานดีบูลดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ประทับใจ
ประทับใจค่ะ
ค่ะ ค่ะทุกท่านนะคะได้ยินจากปากคุณป้าแล้วค่ะว่าทานดีบูลแล้วดีขึ้นนะคะ มีความมั่นใจประทับใจว่าทานแล้วปลอดภัย
ค่ะหลังจากที่ทุกท่านได้รับชมคลิปวิดีโอจากผู้ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลไปแล้ว มีอาการดีขึ้น วันนี้เปิ้ลมาตอกย้ำสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่าน ว่าผลิตภัณฑ์ดีบูลของเราสามารถดูแลอาการเหล่านี้ได้ ผลิตภัณฑ์ดีบูลของเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ชนิด ชนิดแรกนะคะ เป็นแบบกล่องนะคะก็คือ 1 กล่องบรรจุด้วยกันทั้งหมด 30 แคปซูล อันนี้เป็นแบบเม็ดนะคะ แบบที่ 2 จะเป็นแบบชง ซึ่ง 1 กล่องบรรจุด้วยกันทั้งหมด 5 ซอง สามารถทานได้กับน้ำเปล่าหรือว่าน้ำเย็นนะคะลูกค้าท่านใดที่มีอาการเหล่านี้สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยค่ะ